ชาวบ้านอยู่ไหนเสียงชาวบ้านอยู่ไหนขอเสียงตบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
รัชนนท์ศรีนอกซึ่งนัดที่แล้วก็สามารถทำประตูให้กับทีมเอาชนะทางด้านโคราช FC ได้ครับ เปิดบอลยาวไปโดนทางด้าน ทีมผู้มาเยือนสกัดออกมาเป็นบอลทุ่มของอุบลโปลี FC ทีมที่ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือทางด้านทีมกาฬสินธุ์ครับ รองจ่าฝูงนี่ก็เป็นทางด้านอุบลโปลี FC รัชนนท์พาบอลขึ้นมาในกรอบเขตโทษโดนชนล้มลงมีเสียงนกหวีดดังขึ้นครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษทันที นี่ครับมาดูจังหวะที่รัชนนท์ศรีนอก พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วว่าหมายเลข 22 นครินทร์สาทองครับ ยกเข่าสูงๆขึ้นมานะครับ สกัดรัชนนท์ล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่ลังเลเลยครับ คุณเฉลิมพลทองศรีเป่านกหวีดแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษ เสียงใน ลีก สูงสุดของไทยนะครับหลายๆคนนะครับมาสร้างสีสัน รัชนนท์ศรีนอกในนัดแรกของอุบลโปลี FC นี่ก็ ยิงประตูช่วยทีมได้เหมือนกันครับ นัดที่ออกไปชนะ FC โคราช2-0 วันนี้มีโอกาส ที่จะทำประตูให้อุบลโปลี FC ขึ้นนำพิชญบัณฑิตจากการยิงลูกที่จุดโทษจังหวะนี้ครับ1-0นะครับรัชนนท์ศรีนอกทำประตูให้ทางด้านเทพอินทรีอุบลโปลี FC ขึ้นนำ วิทยาลัยพิชญบัณฑิต1-0
เทพอินทรี อุบลโปลี FC ได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลข 24 รัชนนท์ศรีนอก
โดนดักไว้ตรงกลาง พิชยบัณฑิต โดนผลักล้มลงไป เอียงครับจานว่าผู้เล่นอุบล โปลี FC ฟาวครับไปผลัก สตรายุ เปิดบอลยาวๆขึ้นมาได้โมงลูกนี้1-1ครับตีเสมอได้แล้วครับทางด้านพิชญบัณฑิต นำอยู่เพียงแค่ลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ พิชญบัณฑิตทำได้ครับจากการโหม่งสุดสวย หมายเลขอะไรครับต้องดูครับเห็นถอดเสื้อด้วย ไปได้ไหมคนเดียวครับพาบอลมาที่บริเวณมุมธงอุบลโพลีเอฟซีดักอยู่2คน ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับปรากฏว่า วิทยาลัยพิชญบัณฑิตทีมผู้มาเยือนเสมอกับทีมเจ้าบ้านเทพอินทรีอุบลโพลีเอฟซีแบบสนุก1-1นะครับ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้ง2ทีมครับ